โอ้
เวลาที่ฉลองยอดวิวเลยเหรอมื้อนี้
โอ้โหโหโหผ้าเข่าสลองยอดวิวยืน
ฉลอง
ลองรอวิวอาบ
หนึ่งว่า
ฉลองติดแรงด้วยเหรอมื้อนี้
น้ำ
เขาเจ้ามาละมาถามแม่ไหมว่า
อืม
แต่ข้ามว่า
หวานก็ไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะได้กินแบบ
ว่าน่าจะบ่อาบน้ำบ่ แม่มึงไผเนาะตอนนี้เนาะ
หากินง่ายเลย
ตอนออมแอมก็อาบน้ำอยู่นะ
เอาแม่ฮักว่ะ
ก็เลยว่า
ผ้าเข่า
ซื้อหยังเจ้าจ่าก็เลยถาม
ผ้าเข่า พระเอกเอ็
หลังเว้ย
ซื้อเขา
มวีครับ
ซื้อหยังเนาะจ่า
อืม
ป๋อมแปมโอ้ยคิดอะเด้อพี่เด้อ
บ่บ่อันนี้แม่แม่ก็ติดตามเด้อลูกเนาะเห็นน้องไออุ่นแม่ก็ก็ตกใจอยู่
ล่าสุด
ล่าสุด
ร้านฉัน
เอาเลยว่า ฮะ แม่นอยู่บ่ เนี่ยแม่นอยู่
ก็ห้องร้านอะไรขึ้นห้อง
กูกำลังเป็นตาซัง
ทูจ้าได้แล้วยังว่า
เอ้ยไอ้บ่กิน
โอ้ย
ขาวเนาะมันไม่ได้ขาว
เศร้าๆไอ้บ่ค่อยมัก
สิบเอ็ด สิบเอ็ดเดือน
ถ้ากินปุ๊บ
ในลูกทูจ้าดูสิทูจ้าเป็นยังว่าวิจารณ์ซ่อนขาบ
ไอ้ข้าศึกมันโจมตีทันทีตัว
กินตอนนี้พุ่นน่ะตื่นขึ้น
คือแม่เด้อ
สลัดได้ไผ่สลัดได้คอย
บ่ายสองบ่ายสามได้กิน
อืม
ไม่ได้แม่ได้แต่คอย
เศร้าๆนี่มันต้องกินกาแฟ
เบิ่งข้างเพิ่นนั่นหน้าแม่เต็มๆเลย
เพราะเราเป็นคนเดินทางนี่
นี่ข้างคอย ข้างคอยค่ะ
เนี่ยต่ำ
ขาวเด้ สีผิวเด้
แม่กินข้าว
เออเห็นไหม
มามีแต่แนวปลาแดกมีแต่แนวใส่
เห็นแม่มันอ่ะ
เสียแอมเสีย
โอ้
เอาที่ใช่ไหม
โหเอาจริงเอาจังเหรอเว้ย
จริงแล้วไป
<laughs> ตอนแรกนั่งอยู่ยืนอยู่
เรียกแจ่วอะไร
อันนั้น
บ่ได้เอาจริงเอาจังวะ
อันนั้น ก็ไม่ได้หน่อย
ขอถ้วยหน่อย
ขึ้นแล้ววะ
ข้าวเหนียวมันร้อนอยู่นู่น
ขับรถดีป่ามด
ปื้อแนวอยู่แนวกิน
มันกินเย็นนี่แหละแม่
มันต้องกินร้อนๆเนี่ยมันค่อยอร่อยมาเนี่ย
เอามา
ยังไงคลิปขาหลีบไปแล้ว
เอยยังว่าฉันมาสิหลายกินเบิดขึ้นเลยนี่
กินอะไรปะ
แต่เป็นกินกระปูจนว่าท้อง
มันกินอีหยังวะ
เอาครัวแม่แก้มเนาะมี
มานี่มานี่มานี่ อย่าเว่ามาก
นี่เขาเอินกินเอินกิน
ตามหาอันนี้
อย่ามาเว่ามากเว่าคำ
เออ
กินเออนี่ก็เอ่ยว่ากิน
เออ
เขาเย็นเย็นเนาะเขาแข็งแข็งเนาะ
สมพอจัง สมพอจังย้อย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 
อย่าโฟกัสเรื่องเขาเอาจะบอกเซบี้
บอครับ
จะคำหนึ่ง
บอ
กินแหน
อืม
ผู้จัดการม่วงเหรอเนี่ย
เออกินแหน
ดูแลทุกคน
ให้ไอ้กินได้น้องก็ดีใจ กินแหนจะคำหนึ่งไป
เอาพ่อหลานเสียไปใส่มันแล้วอยู่หัน
พูด
แต่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้คลิปตอนนี้
มันสิมากินได้น่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้อันปิดคลิปให้เนี่ยปิดซองให้เนี่ยโอ้ปิดคลิป ปิดคลิปให้น้องเนี่ย
เดี๋ยวจะปิดส่องดอกขอลองนะ
จะเป็นคลิปป่ะ มา
บ่ว่าพี่เจเล่นะปิดคลิปไปละ
มา โอเคอ่ะ
โอ้ยหมุนหมุนติ้ว
อ่ะ โอเคค่ะปิดคลิปอ่ะกูปิดละ จบ เออกูบอกกูปิดคลิปเนาะกูปิดคลิปเนาะ
จะมัน จะมันมุ่งหาสิ
เอาบอกกูปิดกูปิดคลิปเนาะ
ได้บิเลียน
ใส่กูก็บอกให้ถ่ายคลิป
ไปอีกบ่นี่
ไปครับผม ก็กับเจ้าจะพุ่มมาแรงครับพี่น้อง
ทำไง
ปิด
เออ
หอดวันที่ยี่สิบสองครับ
คลิปเหรอ ปิดยังไงเหรอ
รถแฮงมียี่สิบสามมียี่สิบห้า
แม่ต้องกินเบิดขึ้นยังไง
ไปกับวงใหญ่จนหอวันที่ยี่สิบสอง
มาใหม่แม่
แม่นครับ
อันนี้แม่ ย่างไปตั้งแต่สิมินตาช็อป เบิดเงินมื้อละร้อยเพียงพอ
ให้กูหัวเลยบอกกูไม่ตาช็อก
พระเอก เอ็ม วี ครับพระเอกติดหนึ่งมาแรกครับ
ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณเอฟ
โอเคแม่เดี๋ยวหนูเดิน
ซี ทุกคน ที่เพิ่นเข้าไปปั่นวิวให้เข้าไป
แล้วแล้วแม่กินเขาแล้วแล้ว
เอฟซีสาวน้อยเฮานี่แหละ
รับชมนะครับเอฟแมนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี กีฬา
แล้วแล้ว
ครับ
เอฟ ซี ทุกคน
ออมใจนะ
โอ้พุ่นอ่ะไป้
โอ ไปแล้วเว้ย
บ้านจรวดเลย
โอ้สมองตัวแรกแท้ เออ มาแล้วครับน้ำโชคแคมเปอร์
อิ่มเลยเนาะ อิ่มอย่างที่เขาร้ายเนี่ย
<laughs>
ไปครับ
เอา โอ้ไปเจอเว้ย โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยครับ เป็นคือสิเป็นหวัดนี่ไหม
หนาวอากาศหนาว
โอ้ได้ใส่เสื้อรอเด้ป๋า ป๋าได้ใส่เสื้อรอเว้ย พอดีหน้าหนาวมาพอดี ใส่เสื้อรอพอดีใส่อะไรพอดีเนาะ ใส่แอล หนาวที่คือ
เอาสักฉากกันไอ้ตัว
โอ้ มันจากไหนวะ มาเบิ่งกับลูกพี่แน่นี่ลูกพี่นั่งซ้ำอยู่กบก
ฮะ โอ้ยมันหนาวเหนียวยัง
ท้าหลีบ่หนาวติดสังเสียด
โอ้เร็ว
เอ้ยมือนี้แห่งสิหนาวเชียงคาน
มาแล้ว
ฮะ บอกมาเด้อ
โอ้ย ถ้าสมัยอยู่ลอนดอนหนาวกว่านี้อีก
เออ
เอาหน่ากินมา
ไปเดินทางปลอดภัยครับคุณแม่
ค่ะค่ะ
พอพอกันอยู่หน้างานครับ
รถทุกคันทุกชีวิตทุกดวงใจให้เดินทางตลอด
เอาไหมเอากะเอาไหมเปล่า
ครับ
ปลอดภัยทุกคันทุกคน
ข้าวไหม
ครับ จัดในป้า
เจอกันเจอกันที่ไหน
เชียงคาน
วันนี้ ฮะ
คอนหวานคอนหวานนะ
วันนี้
นอนนครสวรรค์ชัยภูมิ
เอ๊ะ อ๋อแม่นบ่โอ้ยบอกผิดเดี๋ยวเดี๋ยว
เออโอ้ย
มื้อนี้นครสวรรค์ชัยภูมิ
พูดผิดพูดใหม่
มือฮื้อ จังเชียงคาน
ไม่ถามว่า ลองนี่เขาไปเราขอไปลงด้วยมือ อะไร
เขาใส่เขาวันแพงนะ โอ้หูดังตันเลย
หลังของแพ้ครับมันไหลครับเอาไปลงครับ เต็มหมดแล้ว
ไม่หยัง ไม่หยัง
แต่มีน้ำเปล่าบ่
จ้า
เขาซื้อน้ำเปล่าให้ขวดนะครับ
เฮ้ย ไป
ซื้อ ซื้อซื้อสองขวดไปโลด ให้เรางัดถังงัด ตู้ มาซื้อขวดเดียว
อยากปืนกินนะ
กินผู้เดียวเนาะ
เออก็ซื้อสองขวดไปโลดซื้อใส่รถไว้
กินผู้เดียวแหม
เออ
เบียร์ปืนเลยไหมเนาะ
เออ เรางัดถังงัดหยังเปิดให้ก็ซื้อ เป็นธรรมเนียมเนี่ยซื้อก็ซื้อสองขวดไปเลย เออ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเศร้าๆครับ หนาวอีหลี เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวเริ่มหนาว อิหยัง
เอี่ยง
แล้วน้ำมันคนนึง เออเอา
ไปพิษมั้งไหน
บ่ผิดบ่ผิด รับสายก่อนคนไหนโทรมา ไผอะ
เนี่ย
แม่นบ่
หนีเยอะฉันไม่อยากใช้
ให้เบิ่งนะให้พ่อมึงก่อน
แม่โทรมายังวะ
เออเอาเออแม่โทรโอเค ครับเวทีกำลังกำลังลือครับ เวทีกำลังลือ เอาทีมงานเตรียมตัวเดินทางครับพอกันหน้างานมื้อแลงครับ ที่อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิครับ ฝากติดตาม หน้างานคืนนี้ครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับทั้งช่อง เสี่ยบี้ Official นะครับ ฝากได้ถึงหนึ่งแสน Subscribe นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ